โอ้มาต่อกัน ต่อกัน part 3เย่
วันนี้ก็ได้รับการแปลแบบเรื่อยเปื่อย บ้างโดยผมเองนะครับ
ถูกบ้างผิดบ้างด้วยนะ
วันนี้เป็นวันปีนเขา
แล้วคุณจะไปคุยกับใครดี
จะคุยทำไมค่อยกินข้าว
เออว่ะ
Talk to
ค่อยกินข้าวจะคุยกับใคร
คนที่หนึ่งเรียวตะ
อืม
คนที่สองซากุยะ คนที่สามโอโคซัง คนที่สี่คาซุอา
อาจารย์
จริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากคุยกับเรียวตะแต่ว่าอยากจะลองแหกรูทดูอ่ะอย่างเช่นว่า
<laughs>
เราเข้าสภาไปอ่ะคือรูทของซากุยะใช่ไหม
ได้แล้ว
เออ
แต่เราจะลองแหกรูทไปคนอื่นดูอ่ะ
นี่ไง
ตัวอย่าง
คนดูก็รอกันมา3 part แล้ว
ตัวอย่างเช่น
เอาเลย
ตามสบายครับ
นะ
แล้วก็แล้วแต่คนแปลครับ
ตามสบาย
ก็แล้ว
<laughs> อุ้ยดีใจที่สุดแล้วก็ได้เข้า
แปลได้หมด
รู้สึกอีนี่ดีใจเหลือเกิน
รูทนี้
ฉันอยากจะรู้นักว่าโอโกซังไปไหน อืมฉันไม่เห็นเขาอยู่ที่ตรงนี้ เลยอ่ะ
โอ้ โอ้โหหน้าจอสั่นอีกแล้ว
โอ้ มันไม่อยู่ที่นี่พุดดิ้งมันไม่อยู่ที่นี่
อืม
โอ้โห
หาพุดดิ้ง มัน
ถ้า
หายไปเลย
มันหายไปเหรอ นี่เอามากินเป็นข้าวเที่ยงมาเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาพุดดิ้งมาเป็นข้าวเที่ยงเหรอ
ก็ ไม่โอโกซังเชื่อว่า พุดดิ้งที่แสนวิเศษมันจะต้องหาเจอในระหว่างการปีนเขา เอาอะไรคิดว่า
เดี๋ยวนะพุดดิ้งมันจะงอกตามต้นไม้เหรอ
มีพุดดิ้งแบบไหนกันที่มันอยู่ตามภูเขาฮะ เออเออ โอโกซังจะไปตามหาที่อื่นจะไปตามหาพุดดิ้ง
ลาก่อย
พอโอโกซังไปตามหาพุดดิ้งที่อื่น จะหาพุดดิ้งทำไมแถวนี้วะ
และเขาก็จากไป
เออเราปล่อยเขาไปเถอะนะ
เขาจะไปหาพุดดิ้งประเภทไหน
เขาตามหาพุดดิ้งอะไรกันอยู่
ปล่อยไก่
ปล่อยไก่ มันเป็นไก่เหรอวะเฮ้ย
มันเป็นโลกพิราบ
มันคือไอ้หน้านก
มันคือไอ้หน้านก อ่ะแล้วก็จบรูทเฮียแกอย่างเงี้ยนะ ไม่ใจเลยอะ
เดี๋ยวต้องการอะไรวะ
ไม่อ่ะ มันอะไรอ่ะเฮ้ย stamina ค่า โอ้โห ค่าเสน่ห์ที่ได้มาจากร้องเพลงไม่
อันนี้เป็นวัน
ได้ช่วยอะไรเลย
ใจเย็นๆนะ วันนี้เป็นวันกิจกรรมเราควรจะทำอะไรดีนะ
อ่ะแล้วเป็น เลือกครับ
แอดเทนเหมือนเดิมจ้า
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
ก็
มีเลขมียิมมีดนตรี
ชาเล่ สองสี่สาม
แล้วจะดนตรีอีกรอบก็ใช่เรื่อง
สามร้องคาราโอเกะเฮ้ย เราจะไปไหนดีล่ะ
ดนตรีอีกรอบก็ใช่เรื่องนะก็ไปมาแล้วอ่ะ
นั่นสิเนาะไปอะไรแปลกๆบ้างไหมเข้ายิมนี่อาจจะเข้ารูทโอโคซังอีกรอบก็ได้ เอา
จะเข้า
อืม
ปะล่ะ
บ่อยไปเปล่าบ่อยไปเปล่า
บ่อย
บ่อยไปหรือเปล่า
ทำไมอะตั้งหน้าตั้งตาจีบคนนี้แหละ
นี่แต่ว่าเฮ้ย
ตั้งหน้าตั้งตาอะไรของ
เกมแนวนี้ถ้าเราคุยสุ่มๆมั่วๆ มันจะดีหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใครหรอกแม่
ไม่ได้ใคร
หรือจะเรียนเลข
จะเจออาจารย์ง่วงไหม
เจออยู่แล้ว
อาจารย์ง่วงนี่จะหลับกับอาจารย์แล้วนะ เราอาจจะเป็นอาจารย์ง่วงก็ได้นะแคทแคทอยู่หลับคาไมค์อะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้ว เชื่อฉันปะ ไปหาโอโคซังกัน
เอ้ ย เมื่อกี้มันยังเจอไม่พออีกเหรอเนี่ย
จะติดใจอะไร
อยากโดนตบไปหลายๆรอบ
โอ้
ใช่
ผมร้อนร้อนมากเลย
เบนซ์แม่งเป็นสายเอ็ม
อืม
I have to go อ่ะสต็อกเออ
สโตรก
เอาสโตรกสโตรกแปลว่าอะไรวะ
สตอบแปลว่าประมาณว่า
โจ๊กเกอร์
อะไรอะ รู้สึกเหมือนอะไรสักอย่างที่มันกระทันหันรุนแรงแต่รวมๆก็คือมันเหนื่อยแหละ
โอเคครับ
อืมคำศัพท์
คำศัพท์มึงนี่ โอ้โหเฮ้ ผมขอโทษครับทุกคนครับบางทีรูทนี้เนี่ย มันก็ยากแก่การแปล
อื
เท่าที่อ่านได้คือ
มอ่ะ ว่า ก่อซังอยากไปว่ายน้ำแล้วกันนะเอาก่อซังอยากว่าย
โอโคซังเขาอยากเล่นอนิเมะเรื่องฟรีนะ
โอโคซังอยากจะไปว่ายน้ำเหลือเกินโอ้โหแล้วลองนึกภาพมันกับฟรีดิ โอ้
เปิดเพลง Space C ใส่แม่งเลย
แต่
เราไปเถอะอะเราไปเถอะ
ถึงเวลาสำหรับดื่มน้ำแล้วโคโคซังมันอยากดื่มน้ำ โอ้มีเพลงเหมือน Level Up Level Up แล้ว
อืม
วิทย์บวกห้า
ค่าอะไรเนี่ย โอวิทเว้ย
ไอ้ที่มีอยู่800นี่ไม่พอหรือไง
Vitality increased by 5
โดนวิงแอคทีเดียวก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่า อย่างน้อยก็มาวิ่งได้วิปแล้ววะ อาจารย์คัตสึอากิอาจารย์
เออ
อ๋อเข้าใจละเขาว่าไอ้
เออ
กิจกรรมเมื่อกี้มันต้องมีไว้เพิ่มตลอดแน่เลยแบบอะไรมัน เราขาดอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็มาได้มาทำกิจกรรมตรงเนี้ยแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆทีละห้าทีละห้า
ม อืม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 แปลว่าอนาคตอาจจะต้องใช้
แสดงว่าถ้าเรียนเลขเนี่ยไอ้ช่องแรกต้องเพิ่มแน่ๆเลย
ใช่แล้วตอนนี้คือเราสถานการณ์คือโง่มาก
อืม <laughs> หนึ่งใช่ไหม
มีแค่หนึ่ง
บอกแล้วว่าให้ไป
โอเคโอเคโอเค
เอา
อาจารย์ก็กล่าวขึ้นว่าฉันคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะรู้กันอยู่แล้วนะแต่ว่า จุดจุดจุด งานกีฬาสี
กีฬาสี
กีฬาสีแล้วกันนะ เออก็ใกล้มาถึงแล้วคิดให้ดีแล้วกันว่าอยากจะทำอะไรกัน
อืม
มันจะถึงฤดูกาลกีฬาสีแล้วเหรอ เออจะถึง
กีฬาสีไว้ไว ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย The Fall เนี่ย
ล่วงมั้ง
อ๋อรู้เออ
ไม้ร่วงไม้ร่วง
โอเคโอเค
ไม้ร่วงเนี่ย
ล่วงมั้ง
จะมีแต่งงาน
ฤดูใบไม้ร่วงเอ้ยร่วง ขอโทษครับอ่ะฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย
มัน
กีฬาสีกันในช่วงเดือนเมษเนี่ยนี่
มันก็จะมีงานวัฒนธรรม แล้วมันก็จะจัดประจำเลยในเดือนเม
อืม มีพฤษภาคมครับ
พฤษภาคมโอเคค่ะ
แล้วจะไปทำอะไรเรียวตะ เรียวตะ เรียวตะอยากทำยัง
อย่าทำอย่าไม่เอาอย่าเอาภาษาบ้านมาพูดไม่ดี
เออ คือฉันก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเออแต่ฉันคิดว่าวิ่งวิ่งสามขาเนี่ยก็เข้าท่าดี
นกวิ่งสามขา
สามขา
เลี้ยวตาเอ้ย
เอ้ยไม่เป็นปัญหามั้งถ้าเกิดว่าขาหนึ่งมันถูกผูกติดกับใครก็ตามบินเอาแล้วกันนะ
เออลืมไป ไอตัวนี้ก็วิ่งได้นี่วะ
โอ้ก็ซังจะไปวิ่งมาราธอน
นั่นแหละ
แน่นอนไปเนี่ย
คือสิ่งที่เขาต้องการ
แต่น่ามี stamina เยอะไม่ต้องแปลแล้วครับ
stamina เนี่ยเยอะจะตายอยู่แล้วโอโกซัง แล้วเธอล่ะซากุยะ
ซากุยะกดไป
อืม
พวกเธอเนี่ยคงจะไม่ได้คิดว่าฉันจะไปลงวิ่งแข่งอะไรแบบนั้นใช่ไหม
อือฮึ
อืมเหนื่อยตายพอดี
เราไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้น
<laughs>
ก็มันก็เป็นงานกีฬาสีนี่นาแล้วแล้วจะไปทำอะไรถ้าไม่วิ่ง
มันก็มีกีฬาที่ไม่วิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่
แต่นกมันทำอะไรได้
ดูแล้วเขาน่าไม่น่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังเลยนะ
อาจารย์โผล่มาเออถ้างั้นเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วว่าไง ก็
อาจารย์
อาจารย์เสนออะไรเนี่ยให้มัน <laughs> ให้ดูหน้าด้วยเออถ้ามันเป็นผู้หญิงแล้วอาจารย์เสนอเนี่ย
โอ้ย
จะไม่ว่านะ
อืมโอเคก็ดีนะถ้างั้นปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเอง
อ้าวเสือกเห็นด้วย
เดี๋ยวสิ
เออคือ
เดี๋ยวนะ
ถ้านั่นมันจะ
หยุดก่อนนะ ขออนุญาตขออนุญาตจินตนาการแป๊บ ซากุยะ
ฉันไม่คิดว่าเอออย่างนั้นมัน อย่าเออเอ็งพลาดแล้วเอ็งโดนอาจารย์เล่นแล้ว
ซากุยะเชียร์ลีดเดอร์นะเว้ย
อ๋อละ
เออเออยังไงก็ตามนะ ทีมปฐมพยาบาล First Aid เนี่ย ก็ยังต้องการคนอยู่
First aid
ถ้าเกิดว่าใครอยากไปช่วยก็ไปได้นะ
เขา
เราคิดถึงอาจารย์หมอ
เออวันนี้ก็แค่นี้แหละ
เอาละ วันนี้ก็แค่นี้แหละนะนักเรียนทุกคน
โอ้ไม่เห็นต้องเรียกเลย
เรียวตะก็จะไปวิ่งสามขาโอโคซังก็จะไปมาราธอน
ไม่ละ อันจริง คืออันจริงนะ
ซากุยะก็ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์
อันจริงนะ
กูข้องใจตัวสุดท้ายนี่มากเลย
วิ่งมาราธอนวิ่งมาราธอนไม่อยู่ในหัวกูเลย
วิยะก็น่าจะไปควบคุมเต็นท์พยาบาลอยู่นะ
อืม เดี๋ยวพยายามไปขอยูยะเหรอแล้วเราจะเจอ
อ่าฮะ
เราจะเจออาจารย์หมอไหมเนาะ
ยูยะ
เออนะ
ขอให้เจอสองคนแล้วกันนะ
ใจดี
เจอสองคนก็ยังดี
คิดกันหน่อยละ
เรียวตะก็น่าจะวิ่งไม่ค่อยไหวนะอาจจะสะดุดล้มแล้วแบบ
ไม่ไม่ประเด็นอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งสามขากับเรียวตะกูว่าได้เหยียบเรียวตะแน่
ไปห้องพยาบาล อือฮึ อ๋อเออจริงจริง
ๆวิ่งมาราธอนกับโอโคซังนี่ก็ไม่ใช่เรื่องนะ
นี่ก็เป็นวันงานกีฬา เออ
อืม
ก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีว่าฉันควรจะทำอะไรดีอะฉันควรทำอะไรดีวะ ฉันควรที่จะไป
จุดจุดจุด
คืออยากจะบอกว่า
โอ้โหเฮ
ยังจะมีห้องสมุดอีกเหรอ
อ๋อห้องสมุด
<laughs> คือเรา
ตัว ชื่ออะไรเนาะนางเงกิเหรอฝากไว้ในใจเธอ
ว่าที่
ไม่ไม่ไม่คือเอ่มแหมงานลื่นเลยนะที่หนีไปอยู่ห้องสมุดเงียบๆเฉย
นั่นน่ะสิ
จะบอ กว่า
First Aid พยาบาล
คือซากุยะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะก็อยากเห็น แต่ว่า
เราอยากเห็นเหมือนกันนะเชียร์ลีดเดอร์
แต่ว่า first aid นะก็อยากไป
นึกออกไหมเราไปรูทแกแล้วครั้งหนึ่งไอ้นี่ก็เกือบสองแล้วอะเรียวตานี่ก็ยังอยู่กับเราตลอดตลอด
ไม่เราจะไม่เหยียบเรียวตะ
แต่เรากลัวว่าถ้าเราไปเนี่ยเดี๋ยว
เรียวตะจะแบนคาเท้าเรานะไม่ดีหรอก
จะเกิดเป็นเรื่องอะเนาะอยากเห็นใช่ แต่ก็ แล้วแต่เจ้าของเกมเลยจ้า
ไปหาหมอกัน <laughs> บอกเลยว่าเราจะพยายามไปหาเขาทุกครั้งที่มีโอกาส
หน่วยพยาบาลเขาบอกว่าขาด โอ้ยจำได้ต้นคลิปหรือเคยบอกอยากไปเป็นพยาบาลนี่ น่า
<laughs>
Salutation
ยุยะก็โผล่มา สลูดทักทายกันนั่นแหละ โอ้เธอมาหาฉันเพื่อที่จะ
จ้องมองด้วยนะ
จ้องมันในตาของฉันหรือ
จ้องมองจ้องมองมาในตา
เควีย
ยูยะ ยูยะ
จ้องมองมา
มันนั่นเนี่ย
ยูยะ นายส่งกระแสฮอกไอฉันแหละจะบอกว่า
เบิร์ดไอวิว
นี่มันตาเหี่ยวเดี๋ยวก่อน ยูยะอยากบอกว่าถ้ากูเลือกรูทนี้แล้วกูเจอแต่หน้ามึงอะกูจะโกรธมึงไปตลอดเลย
อย่าไปทำร้ายอยู่ยาเขาอย่างนั้นเขาเป็นแค่เสือผู้หญิงผู้
คือฉัน เราก็ฉันที่ว่าทีม First Aid เนี่ยอยากได้คนมาช่วย
ก็นี่ไงก็มาแล้วเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ อะไร
Salutation
อ้าวดิกครับใครมีดิกพร้อมจดครับจด
สรุปเหมือนสรุปแต่สรุปก็คือไทตะเบะทักทายทำความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อืม
อัลลัส
อืม
อะไรอะไรอะไรประมาณโถเอ้ยเอ้ยอืม
ใจเย็นนะ
เกมนี้ศัพท์สูงศัพท์ยากไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะครับเนี่ย
คือตอนนี้ไม่ได้ข้องใจเรื่องภาษาแต่ว่า <laughs> โอ้ เออมันบอกประมาณว่า คือ ฉันเนี่ย เออ
เอาใจเย็นๆครับหน่วยแปล
คง
ใจเย็นนะ
คนแปลออกนี่ก็นั่งขำกันอยู่เนี่ย
ประมาณว่า ถ้ายาเนี่ยคง คือเรื่องยาเนี่ยมันก็ คงไม่เท่าไหร่แต่ว่าฉันคงจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะ
โอ้
เพิ่มพูน ของฉัน
ขออนุญาตแปลอีกทีนะครับมันบอกประมาณแบบว่าเรื่องยาวเป็นเรื่องไกลตัวเรื่องหัวใจเป็นเรื่องใกล้ตัว
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะครับ
มึงมาอยู่แผนกนี้ได้ไงวะ
เอา เดี๋ยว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  คิดคำเสียวๆหน่อย เรื่องยาไม่ใช่เรื่องใกล้แต่เรื่องใจอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ทุย
ถุย
อะไรประมาณเนี้ยดิไง มันบอก
กูจะตกเก้าอี้
นี่ไม่ใช่ยาใจอะ
เออยาใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยังไงก็เถอะ เออฉันก็ดีใจที่เธอมาอยู่ด้วยนะอย่างที่เห็นนั่นแหละอืมเรามีงานต้องทำเนี่ยเยอะทีเดียวล่ะ
ฉันก็ยังดีใจที่มีเธอนะเสี่ยวต่อไปนะยูยะ
เล่น
เออ
กูเล่นถ้ากูเล่นรูทมึงเนี่ย กูกระเพาะอ่อนแอแน่ๆเลยแบบเดียวตะ
คือวิ่งวิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง
อ้วกแตก
เนี่ยนะ มันจะทำให้นกหลายตัวเนี่ยเจ็บตัวอยู่เสมอเลยอื
อืมวิ่งวิบากวิ่งวิบาก
ม ถึงใช้เกมที่ออกแบบมาเพื่อมนุษย์แบบนั้นกันนะ
นั่นสินะ
มีมอนเอามีดนี่แปลว่าอะไรวะ <laughs> ข้องใจ คงเป็นคำสักอย่างนะครับอ่า อืมฉันคิดว่ามันคงจะเป็น เรียกว่ามันเป็นวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็น tradition ที่เขาทำต่อๆกันมา
ประเพณีเหรอ
เออประเพณีเนี่ย
บิยอนมีแม่สาวน้อย นั่นไง
คืออะไร
นั่นไงล่ะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
ต้อง มาอยู่ไหนเหรอ
เล
หัวเราะ
เอาไม่
เลคือฉัน
เร็วมากเลย
เลคือฉัน
หมออยู่ไหนคะ หมอหมอหมอ
ก็ควรจะอยู่ที่นี่ด้วย
เอาไปต่อ
หมอคะ
ไม่ใช่หรอ พูดถึงเดี๋ยวก็มาหรอก
นั่นไงอยู่นั่นน่ะ
เขากำลังพักอยู่ใต้ร่มไม้ใต้เงาไม้นะอืม
รอเลยเห็นภาพเลย
อืมคิดเหมือนกันเลย
แต่ว่าเขากำลัง ดู รายละเอียดเอกสาร performance ประมาณว่าสมรรถภาพของนกแต่ละตัวในการแข่งวิ่งอยู่
โอ้ Imagine เกิดเลยจ้า
อืม
มาเป็นช่อง
ภาพมาปุ๊บแม่ยกฟินกันเลยทีเดียว
เขาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ชะนีมโนยูโน
อะไรเนี่ยทีนะ เขาไม่ต้องการที่จะทำลาย ความ
เสน่ห์สาวอะไรเนี่ย
Girlish complexion ประมาณว่า หาคำในไทยไม่เจอแปลว่าอะไรดี ประมาณว่าไม่อยากจะ ทำให้ รูปลักษณ์ อันงดงามของเขาต้องเสียไปในแดดอากาศร้อนแบบนี้
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อ๋อ ผิวอันอ่อนโยนครับเอ
ไม่ได้ทากันแดดทายูกันยูวีมาสินะ
อืม
FPS นี่ไม่รู้จักใช้เป็นหมอภาษาอะไร
เออเขากำลังจดโน้ตอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เราจะนึกสภาพเป็นหมอยืนถือเอกสารดีจะนึกภาพนกกระทา เอ่อ
<laughs>
นกกระทา
โอ้ภาพแกอ้วนเลยอะเหมือนปุ๊ลง
อยู่ใต้ต้นไม้
เขาบอกว่าเออมีนกมากมายที่จบจากโรงเรียนนี้เนี่ยถูก <laughs> ถูกสอดส่องถูกสอดแนม ไป เออถูก คาบทามดีกว่า
อืม
อือฮึ
โดยทีมกีฬาระดับโปรนะ เขาก็อาจจะกำลังเช็ค เอ่ม อะไรของ missing แปลว่าสัญญาใบสัญญาแล้วมั้งเช็คสัญญาณอยู่ก็ได้
อืม
โอเคถามหาหมอเดินไปหาหมอสักทีดิคุยกับมันอยู่ทำไม
มันจะส่งไปโอลิมปิกหรือไงเนี่ย
เออ
อ่ะฮะเอาละพวกเขาพร้อมแล้ว
เหมือนเราจะ
ดูเหมือนเราจะยุ่งแล้วล่ะ
ใกล้
ไอ้คำนี้อีกแหละ
ว่าอะไร
เท่าที่
อ่ะ
โมนามี่
สืบมาดูน่าจะแปลว่าแม่สาวน้อยนะครับ
แม่สาวน้อย
แม่หวานใจ my sweetheart
โอ้โห
โอ้โห yes sir ma'am
<laughs> อีนี่ก็แมนเชียว
เรียกแมนได้เหรือพวกนี้
Yes sir bird
เบิร์ดดี
เออฉันก็เลยใช้เวลาในงานกีฬาสีนี้ช่วยเหลือเหล่านก
ที่ได้รับบาดเจ็บ
ที่ได้รับบาดเจ็บกับยูยะ
ไปช่วยกับยูยะทำไม
จบรูทกับรูยูยะ
หาหมอถามหาหมอทำไมไม่เดินไปหาหมอ
หมอ
อะไร
ใต้ร่มไม้ฉันเรียนรู้ว่าการปฐมพยาบาลบาง
นี่ไงถึงได้เข้ากับเพลงของพี่เอกไง
เขา ดังนั้นมันก็คงจะเป็นเวลาที่ดีอะนะฉันคิดว่าอย่างนั้น
โน่นไงนกกระทาอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่
ไม่ใช่
เออ เราข้ามวันมาเร็วจังวะและในที่สุดเราก็สอบ midterm เสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวก่อน
อุปสรรคแรกของเหล่านักเรียนทั้งหมดทั้งมวลก็จบไปแล้วนะครับกับการสอบมิดเทอม
เออเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ รู้งี้น่าจะเรียนเลขดีกว่ามั้ง
ฮะ
เออ
แม่งโอ้โหค่าความฉลาดมีหนึ่งกู
เอ้ย
ดูไม่ทัน
เห็นคะแนนสอบมิดเทอมลาง
โอ้ เอาหน้า
เออ เราจะได้รับผลสอบคือมาในวันนี้แล้วอ่า ฉันคิดว่า
ๆอยากได้ผลสอบคืนมาวันนี
จะไม่ได้ดีเท่าไหร่
้
ต่อ
เดือนหน้าพวกเราจะสอบกันแล้วเนาะ
นั่นสินะ
สากาโมโตะ
เดือนหน้าพวกเราสอบมิดเทอมเออ โอ้อาจารย์เรียกโหดจัง
Sorry ไอ้
ค่ะ
ให้ เธอน่ะพยายามอย่างมากเลยใช่ไหม โอ้ไม่ใช่
ขอร้องละอาจารย์เขา
เธอ เห็นหนักมากนะทำพยายามแบบนั้นต่อไปแล้วเธอก็จะทำได้ดีเอง
อืม
โอ้
สักวันหนึ่งอะนะ
สักวันหนึ่งเธอคงจะก้าวข้ามฉันไป ฉันอยากจะเห็นวันนั้นจริง
นี่
แปลว่าฉันทำคะแนนได้ดีสินะเนี่ย
ฉันดีใจโอ้ยอาจารย์พูดเกี้ยมากเลยอะประทับใจมาก
ๆทำได้ดีจริงๆดูเหมือนว่า มิสเตอร์นานากิจะดูดีใจกับฉันมากเย้
เย
อาจารย์ดีใจที่เรา
เย้
ค่าความฉลาดแค่หนึ่งนี่
โปรไงเทพเทพทู ปะโตไม่รู้จักซะแล้ว
หลังจากงานเทศกาลและการสอบก็ได้จบลง ดูเหมือนมันก็ไม่มีอะไรที่น่าสลักสำคัญใน ตอนนี้ยกเว้นแต่อากาศที่ร้อนระอุนี่อีกแล้ว
อืม เหล่านกพิราบทั้งหลายก็แลดู alert กันมากเลยอะหลังสอบอะนะ
อ๋อใช่ เขาดูจะสนุกสนานมากในอากาศที่ร้อนๆอบอ้าวแบบนี้ ฮะ มีนกอยู่จำนวนหนึ่งกำลังอยู่ที่หน้าห้องสตาฟมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้นั่นอยู่ยะ
เออฉันเจอนายอีกแล้วเหรอ
ยูยาเกิดอะไรขึ้น
โอ้เรียกเป็นเพื่อนเลย
สวัสดีขอแปลคำนี้ว่าสวัสดีแล้วกันนะ สวัสดีเลยเออไบรอันเนี่ยชนะรางวัล
อือฮึ
ชนะรางวัลอันดับที่7พูลิเซอร์ด้วยล่ะพูลิเซอร์นี่คือ
ไบรอัน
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 ไบรอันซวยเหรอ
ทุกคนคิดถึงคนเดียวกันใช่ไหม
เขากำลังทำท่าในระหว่างที่กำลัง พยายามคลิปเอาคลิปก็คือเอา อะไรสักอย่างไปแปะไว้บนกระดานบอร์ด
ข่าวครับข่าวข่าวชมรมข่าว
ชมรมหนังสือพิมพ์
ติดผนังอะไรเงี้ยเออชมรมหนังสือพิมพ์ติดผนังอะไรพวกนี้
ประกาศเขากำลังประกาศ นี่ มันเขียนไว้ว่าไรอัน
<laughs>
พิเจียนพิเจียนนกพิราบตัวแรก ที่ฉลาดที่สุดได้รับ ได้รางวัลอีกแล้วคราวคือมงกุฎถ้ามาในที่นี้คือว่าได้มงกุฎก็คือได้รางวัล
ได้ถ้วย
ไบรอัน หน้ายังเป็นไบรอันอยู่เลย
ได้ถ้วย
บอกแต่ว่าเธอไม่รู้จักเขาเน่ะเออก็ไม่รู้จัก
ใคร รู้จักที่ดังจะตายในก้าวแก๊กใช่ไหม
ไม่รู้จักเหรอก้าวแก๊กไงไบรอันนะผู้ที่มีรอยยิ้มมันสดใสอ่ะ
ฉันคิดว่าฉัน
ผู้ที่ทำอะไรก็เฟล
เคยได้ยินชื่อนี้นะแต่ว่า
ไม่รู้จักจริงๆหรอเลย มาเดี๋ยวพูดได้เห็นภาพเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> เขาคือ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เขาคือ เออ
โอ้ลีลาเขาหูแดง
เอ๊ะทำไมหน้าเหมือนเรียวตะวะ
เขาคือ
เขาเป็น
โอ้โหบล็อกเกอร์
เขาเป็นบล็อกเกอร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก
ชื่อ เสียงระดับโลกโอ้โห
ทำไมเขาหน้าเหมือนเรียวตะเลยครับ
เขาเริ่มเขียนบล็อกเนี่ยตั้งแต่ที่ ยังแทบไม่มีนกตัวไหนที่จะมีความเฉลียวฉลาด
เย็ด
มี ทำได้เลย
โอ้โหอยู่ในสวนสัตว์เอ้ยนั่นคนคน คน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 
เรา เราเห็นมนุษย์ป้าอยู่นั้นหนึ่งคน
โอ้มนุษย์ป้า
หรือป้า
โอ้แขนมนุษย์ป้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โคตรใหญ่เลย
คือเพื่อนๆเขา
ไม่
อย่า
เขาเป็นนักเขียนที่มีทักษะและมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยอะอืม
Yeah.
เขาเป็น เขาเป็นคนที่แนะนำว่าการแข่งกีฬาโอลิมปิกของเหล่าโดฟเนี่ยควรจะถูกเรียกว่า
<laughs>
PG Olympics
นี่ใช้อะไรคิดเลย มึงเป็นคนตั้งชื่อโรงเรียนปะเนี่ย
แลดูยิ่งใหญ่อะไบอัน
เป็น เขาเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่
<laughs> โอ้เอเจนตาลี
ยูยะมึงก็
สรรเสริญ
ยูยะก็สรรเสริญจังวะ
โอ้ เขาเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ชื่อของเขาควรจะถูกจารึกไว้บนแผ่นดิน
สร้างอนุสาวรีย์ให้แม่งเลยไหม
<laughs> อนุสาวรีย์ไบอันโอ้
ทำไมทำไมเธอไม่ลอง มองหาลองหา search เกี่ยวกับข้อมูลเขาดูล่ะ
แม่สาวน้อย
อืม ลอง Google หาเขาดูแล้วกัน หาคำว่าไบรอันพิเจียนเนี่ย
เดี๋ยวจะลองหาสาบานเลย
ถามอากูดิ
โอเค
เชื่อเถอะ พิมพ์ไบอันไปปุ๊บ ก้าวแก
ก้าวแก๊กต่อท้ายแน่ๆ อ่า จบรูท โอเค
เวลาพักเที่ยงเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะลาก่อนนะเร
Adios day
เดี๋ยวเดี๋ยว
Adios ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ต้องขออภัยที่ทำเสียง นิ่งๆง่วงๆเรื่องมีว่า คือมีคนนอนหลับอยู่ข้างๆครับกลัวโดนด่า
งั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ทนฟังการแปลแบบขอพิธีของผมมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีตัวไหนน่าสนใจเนี่ย พวกเราก็จะ cast มาดูกันนะเนอะบางทีเราอาจจะอยากเห็นซากุยะอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยนะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่
<laughs>
โอเคครับ สวัสดีครับ
มาพัดหน้าบ๊ายบาย
เซฟ
อาริโอ